สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกับครูกัฟนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับเรื่องที่แล้วนะครับ เรื่องของการหาหอรมอของจำนวนนับ โดยการแยกตัวประกอบ ครั้งที่แล้วเราได้ทำการหาหอรมอ เราได้ทำการหาตัวหารร่วม รู้จักตัวหารร่วม ตัวหารร่วมมากเลยก็คือหอรมอเนี่ยนะครับ โดยวิธีการหา ตัวประกอบที่หน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือ วิธีการโดยการแยกตัวประกอบนะครับ หาหอรมอจากการแยกตัวประกอบ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับนักเรียน ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมมาก หรือหอรมอของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปได้นะครับ อย่างที่ครูกัฟบอกการหาหอรมอมันมีหลากหลายวิธี วิธีที่มัน หลักๆที่เขาใช้กันทั่วไปมันมีอยู่ทั้งหมดสามประมาณสามวิธีนะครับหนึ่งเลยที่เขาใช้กันสากลมากๆเลยอ่ะครูกัฟก็ยังใช้อยู่เรื่องของการหารสั้นนะครับ แต่เราจะเรียนในที่เราโตขึ้นกว่านี้นะครับ เราจะใช้วิธีการตรงนั้น วิธีที่สองก็คือเรื่องของ การหาตัวประกอบร่วมจากการหาตัวประกอบที่เราเรียนกันไปเมื่อครั้งที่แล้ว และวิธีที่เราเรียนกำลังจะเรียนกันก็คือวิธีการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจ ทำให้ อ่ามันทำได้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องการแยกตัวประกอบครูกัฟขอย้อนกลับไปสักนิดนึง อ่าเอาเป็น สิบหกแล้วกัน ย่อสักนิดนึง สิบหกเนาะครูถามว่าสิบหก มีตัวประกอบมีอะไรบ้าง สิบหกมีตัวประกอบอะไรบ้าง มีตัวประกอบอะไรบ้างตัวประกอบนะตัวประกอบ ตัวประกอบเป็นอะไรบ้างมีหนึ่งมีอะไรอีกครับ มีแน่นอนอ่ะ มีสอง มีสามมีปะไม่มีมีสี่ มีแปดมีสิบหก ครูกัฟถามต่อ ครูกัฟต้องการแยกตัวประกอบ ของสิบหกนั่นก็คือการเขียน ในรูปของการคูณกันของจำนวนอะไรครับแยกตัวประกอบ ติ๊กตอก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  ในเรื่องของการ คูณกันของจำนวนเฉพาะครูถามว่าตัวเลขเหล่านี้จำนวนเฉพาะของหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกมีจำนวนเฉพาะกี่ตัว ตอบครับหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก ห้าตัวเนี้ย มีจำนวนเฉพาะกี่ตัวมีจำนวนเฉพาะเพียงแค่อะไร มีจำนวนเฉพาะเพียงแค่สองตัวเดียว เพราะฉะนั้นจบแล้วครับ การแยกตัวประกอบคือการนำจำนวนเฉพาะมาเขียนในรูปของอะไรครับนักเรียน ในรูปของการคูณกัน คูณมีตัวประกอบเพียงตัวเดียวอะตัวประกอบเฉพาะมีตัวเดียวนั่นแหละครับ ยิ่งง่ายเลยสองคูณสองเป็น สี่ ต่อไปสี่คูณสองเป็น แปด แปดคูณสองเป็น สิบหกจบแล้วครับ เห็นไหมครับ อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบแล้วกันครูถามว่ายี่สิบมีตัวประกอบอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยี่สิบมีตัวประกอบคือ หนึ่ง มีอะไรอีก สอง สี่ ใช่ไหม ห้า สิบ ยี่สิบ ถูกไหมครับดูแค่ยี่สิบนะครับครูต้องการเขียนการแยกตัวประกอบก็คือการการเขียนในรูปของการคูณกันของจำนวนเฉพาะครูถามว่าหนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบมีจำนวนไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะครับนักเรียน มีสองจำนวนเฉพาะครู จำได้หมดแล้วสี่ไม่ใช่มีอะไรอีก มีห้าครูมีแค่สองตัวเองที่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสองกับห้านี่แหละครับสอง ห้ามันแค่สิบอะครูต้องคูณอะไรอีกถึงจะเป็นยี่สิบ สอง ห้า สิบ สิบคูณได้ยี่สิบครับสิบคูณสองใช่ไหม ได้ยี่สิบนี่คือการเขียน การแยกตัวประกอบเพราะฉะนั้นครูกั๊บบอกว่าให้เขียนโดยการเรียงตัวเลขซะหน่อยเพื่อให้เกิดความสวยงาม ใช่ไหมครับครูกั๊บก็เอาสองไว้ข้างหน้า จบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นครูกั๊บขออนุญาต เอานี่ขึ้นไปตรงนี้ เอานี่ลงมา เราต้องการจะหาหอ รอ จุดรอจุดมจุดของ สิบหก กับยี่สิบเราจะหาได้จากอะไรมันคือยังไง มันคือยังไงนะครับนักเรียนก็ดูตัวที่เหมือนกัน ดูครับมีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ มีสองเหมือนกันครับครูหนึ่งคู่จับคู่ครับ มีสองเหมือนกันอีกคู่ครับหนึ่งคู่ ครูมีที่เหมือนกันสองตัวครับสองกับสองที่เหลือมีมีแต่ไม่ซ้ำกันทั้งบนและล่างครับเพราะฉะนั้นเราเอาเฉพาะตัวที่เหมือนกันของทั้งสิบหกและยี่สิบมีแค่สอง กับทำอะไรกับสองที่คูณกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นคำตอบของมัน คือสี่ เอาตัวที่เหมือนกันครับมาเขียนเหมือนเดิมคูณกันสองเหมือนกันหนึ่งตัวเอามาเขียนสองเหมือนกันหนึ่งตัวเอามาเขียนเขียนในรูปของการคูณกันมันเรื่องของแยกตัวประกอบจบแล้วครับเราหาหอรมอได้แล้ว นี่หอรมอของสิบหก กับยี่สิบคือสี่นะครับเราจะไม่พูดถึงการหาตัวประกอบนะครับวันนี้เราจะพูดถึงการแยกตัวประกอบนะครับนักเรียนเราจะพูดถึงการแยกตัวประกอบ <coughs> อ่าดูต่อนะอืม เอาตัวเลขอะไรดี อ่าขอกับขอเปลี่ยนนะ ครับขอเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวตัวเลขง่ายหน่อยก่อน สิบแปดแล้วกัน สิบแปดกับยี่สิบเจ็ด เรามาหาตัวประกอบก่อนครูก็ให้เวลาสามนาทีไปหาตัวประกอบ นะเราต้องหาตัวประกอบให้ได้ก่อนเราถึงจะมาเขียนตัวประกอบแบบแยกตัวประกอบได้ เราจะถึงจะมาเขียนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบกัน เราจะมาเขียนกันนี่ว่าสิบแปดกับยี่สิบเจ็ดแยกตัวประกอบได้อะไร ได้ยังไงบ้างอ่า สิบแปดเป็นตัวประกอบอะไรบ้างครับนักเรียน ตึบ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 สิบแปดเป็นตัวประกอบอะไรบ้างมีหนึ่งเก่งมากหนึ่งเสมอแหละสอง สาม อะไรอีกครับสี่มีไหมไม่มีหกมีไหมห้ามีไหมไม่มีหรอกห้าหก อะไรอีกครับ เก้า สิบแปดเก่งมาก หนึ่งสองมีไหมลูกยี่สิบเจ็ดไม่มีสามมีไหมสามคูณเก้าไงสี่ไม่มีห้าไม่มีครู หกก็ไม่มี เจ็ดก็ไม่มีแปดก็ไม่มีเก้ามีครูอ้าวสามเก้ายี่สิบเจ็ดใช่ไหมล่ะสิบไม่มีสิบเอ็ดไม่มีสิบสองไม่มีสิบสามไม่มี สิบสี่ไม่มีสิบห้าไม่มีไม่มีแล้วเพราะหนึ่งคู่กับยี่สิบเจ็ดไม่มีทางที่จะวนจบมาบรรจบกันครบรอบไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะเขียนครบหมดแล้วครูถามว่าเอาสิบแปดก่อนนะ เอาสิบแปดก่อนนะนี่เอาสิบแปดก่อนนะ ตัวประกอบเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม หก สิบแปดครูถามว่าสิบแปดเนี่ยมีตัวประกอบอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะครับ มีตัวประกอบอะไรบ้าง ที่เป็นตัวประกอบเฉพาะลูก มีอะไรบ้างครับที่เป็นจำนวนเฉพาะมีแค่ สอง กับ สาม ใช่ไหมครับยี่สิบเจ็ดล่ะมีตัวประกอบอะไรบ้างครับที่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ยี่สิบเจ็ดมีแค่อะไรตัวเดียวเลยเนี่ย มีแค่สามตัวเดียวเลย ใช่ไหมครับเอาสิบแปดก่อนนะไม่เป็นการสับสนนะดูทีละบรรทัดนะ สิบแปดก่อนนะ เอาตัวประกอบเฉพาะมาเขียนในรูปของการคูณกันสอง ครูครับสองคูณ เครื่องหมายคูณอยู่ไหนเครื่องหมายสอง คูณสามคูณสองคูณสามได้แค่หกเองอะ เราคูณต่อลูกเราคูณให้ได้สิบแปดให้ได้โดยใช้แค่ตัวเลขแค่เนี้ยสองคูณสามได้หก หกคูณสามในครูจบเลยหก สาม สิบแปดได้แล้วครับแยกตัวประกอบของสิบแปด ยี่สิบเจ็ดมีแค่สามอย่างเดียวยังครูโอ้โหยิ่งง่ายครับถ้ามีแค่สามอย่างเดียวเนี่ย สามคูณสามได้เก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด มันมีอยู่แค่นี้ครับมีตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะกี่ตัวเราเอาแค่ตัวนั้นมาเขียนเท่านั้นเพราะฉะนั้นจบแล้วครับการหาหอ รอมอของสิบแปดกับ ยี่สิบเจ็ดมีอะไรบ้างครับหาตัวที่ทำไมเหมือนครูถามว่าสองมีเหมือนกันไหมมีไม่เหมือนกันครูเอาสาม ทำไมเนี่ยตัวบนมีครูตัวล่างก็มีหนึ่งตัวตัวบนก็มีหนึ่งตัวโอเคอันนี้นับได้ ข้างบนมีหนึ่งตัวครูข้างล่างมีหนึ่งตัวครู อันนี้นับได้ เพราะฉะนั้นได้ที่เหมือนกันกี่คู่สองคู่เอามาแค่สองตัวสองคู่อะเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันสาม สามเลยกลายเป็น อะไรครับนักเรียน เลยกลายเป็นเก้า จบแล้วครับ หอรมอของสิบแปดกับ อะไรสิบแปดกับยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกดีไหม ทีนี้มาดูสามตัวบ้างดีไหม สามตัวบ้างดีไหม เพราะว่ามันอาจจะยากขึ้นใช่ไหมดูสามตัวบ้างเนาะ ดูสามตัวบ้าง อ่ะฮะมาดูสามตัวบ้างยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบเก้า ครับอยากให้นักเรียน หาตัวประกอบเฉพาะ มา ช่วยกันหาตัวประกอบเฉพาะ ช่วยกันหาตัวประกอบเฉพาะของทั้งสามตัวนี้ครับ มาเร็ว มีอะไรบ้างครับตัวประกอบเฉพาะ จะแยกตัวประกอบได้ต้องใช้ตัวประกอบเฉพาะนะตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้างมาดูซิช่วยกันหาครับ ตัวประกอบเฉพาะครูกัฟไม่ได้ถามหาตัวประกอบทั้งหมดนะครับถามหาตัวประกอบเฉพาะ หาหาตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้างมาช่วยกันคิดครับ มาช่วยกันคิดตัวประกอบเฉพาะของตัวเลขจำนวนนับสามจำนวนนี้มีอะไรบ้างครับตัวประกอบเฉพาะ ติ้งนอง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 ตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับตัวประกอบเฉพาะของทั้งสามตัวนี้ อ่า ตัวประกอบเฉพาะมีอะไรบ้างครับสองสามตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดมีอะไรบ้างมีสาม กับเจ็ด ถูกไหมสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ตัวประกอบเฉพาะ สี่สิบสองอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ มีอะไรบ้าง ใครรู้ช่วยกันมีสองลูกเก่งมากมี สามมีเจ็ด สี่สิบเก้ามีตัวประกอบอะไรบ้างเฉพาะ ตัวประกอบมีหนึ่ง สี่สิบเก้ามีเจ็ดกับเจ็ดเพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะมีแค่เจ็ดอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหมนี่คือตัวประกอบเฉพาะของมันเราจะมาเขียนแยกตัวประกอบด้วยกันพร้อมกัน พร้อมเพียงกันเลย เออเราจะมาเขียนแยกตัวประกอบพร้อมกันอ่ะเราเขียนแยกตัวประกอบพร้อมกันครูถามว่ายี่สิบเอ็ด มีตัวประกอบ ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดมีสามกับเจ็ดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสามคูณอะไร อุ้ยขอโทษ สามคูณอะไรนักเรียน สามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ด จบแล้วครับ สี่สิบสองคูณสอง คูณ สองคูณจำนวนเฉพาะของเขา ก็มีสามมาอีกคูณคูณสาม สองคูณสามเป็น หก คูณหกคูณต่อดิ หกคูณเจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง โอ้จบแล้ว เห็นไหม สี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ดมีตัวเดียวก็คูณตัวเดียวนั่นแหละ เจ็ด เจ็ดสิบ เห็นไหม การแยกตัวประกอบจริงๆมันจะง่ายกว่าอีกนะ เพียงแต่ว่าเราต้องดูให้ได้ว่าตัวประกอบเฉพาะของตัวเลขเหล่านี้มันมีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครูกราฟขอลบ เพื่อไม่เป็นการสับสน แยกตัวประกอบได้แล้ว ตอนนี้เราแยกตัวประกอบได้แล้ว ครูถามว่าหอรมอของ หอจุดรอจุดมจุดของ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง และ สี่สิบเก้า คืออะไร ครูกราฟบอกว่าให้หาตัวที่เหมือนกันทั้งสามตัว สาม มีแค่สองตัวครู เจ็ด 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 อ้าฮ่า เจอแล้ว ใช่ไหม เจ็ด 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 เจอแล้ว เจอหนึ่งชุดครับครู ที่เหลือมันมีแค่ตัวเดียว หรือมันมีแค่คู่เดียวครับ เพราะฉะนั้นดึงมาแค่ครั้งเดียวก็คือ เจ็ด ไม่มีตัวคูณใดๆทั้งสิ้น หรมของ ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ของ สี่สิบเก้า ก็คือ เจ็ด นั่นเอง ถ้ามีมาอีกตัวนึงเนี่ยก็ทำไม เอามาเขียน เอามาเขียนแล้วก็ในเรื่องของการคูณกัน มันคือคำตอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครูครับขอสรุปทบทวนนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาหรมของจำนวนนับนะครับ หนึ่ง สรุปครั้งที่แล้วนะ ก็คืออะไร หาตัวประกอบร่วมหรือตัวหาร่วมจากการหาตัวประกอบ สอง ก็คือหาได้จากผลคูณของจำนวนเฉพาะหรือการแยกตัวประกอบนั่นเอง ใช่ไหมครับ มีแค่นั้น สองวิธีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรียนที่โรงเรียนออนไซต์ครูกัฟจะสอนเรื่องของการหาหรมโดยการหารยาวอีกทีนึง เอ้ย หารสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการบ้านในวันนี้นักเรียน การบ้านในวันนี้ครูกัฟจะสั่งเพียงแค่หน้าเดียว คือสามข้อนี้ แค่นั้นนะครับ เพราะว่าเรามีการบ้านค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ไม่อยากให้ใช้เวลาอยู่กับการบ้านมากจนเกินไปนะครับ การหาหรมของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยการแยกตัวประกอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนแยกตัวประกอบมาก่อนนะครับ ว่าสามสิบสี่มีแยกตัวประกอบได้อะไรบ้าง แยกตัวประกอบคือการคูณกันของจำนวนเฉพาะ เสร็จแล้วดูที่ตัวที่มันซ้ำกันทั้งสองตัวมีอะไรบ้าง เอามาเขียนแล้วก็คูณกันเหมือนกัน แล้วก็ตอบเป็นคำตอบ แค่นี้สามข้อ เดี๋ยวครูครับส่งให้ในกลุ่มรายผู้ปกครอง แล้วก็รายกลุ่มของเพื่อนๆในห้องนะครับ วันนี้ อ้าว ครูครับขอขออภัยขออภัยขออภัย เดี๋ยวนะ ขออภัยนะ อันนี้คือการบ้านนะครับ อันนี้พูดถึงการบ้านนะ พูดถึงการบ้านนิดนึงนะครับ พูดถึงการบ้านนิดนึง นะ การบ้านจะมีอยู่แค่มีสองหน้าก็จริงแต่ครูครับจะสั่งแค่สามข้อนะครับ เมื่อกี้มันไม่ดีดขึ้นมาหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการบ้านเนี่ยมีอยู่แค่สามข้อ เดี๋ยวครับส่งให้เป็นการบ้านของเราเนี่ย เป็นการหาหรม ของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยการแยกตัวประกอบ นักเรียนก็ทำไมครับ ให้หาโดยการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบโดยการหาโดยการนำจำนวนเฉพาะที่คูณกันเนี่ยนะครับ เหมือนกันปุ๊บเอามาเขียน เขียนปุ๊บเป็นคำตอบ นั่นคือการแยกตัวประกอบถูกไหมนะครับ <coughs> โอเค ถ้างั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ